สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กินไก่จ้ะ กินไก่กับผักกับขนมเส้นกับสารพัด ความที่อยาก ความอยากไม่ปราณีใครใครห่อนี่ไว้ ใครไปโดนแล้วก็เลยห่อไว้ อย่ามันจืด ดีมันก็บ่จืดหรอกว่า แต่ก็คาดการไว้แบบมันจืด ขนมตำซั่วจ้ะพี่น้อง ตำซั่วพี่น้องมาเบิ่งตำซั่วนำข่อย ข่อยก็กินตำซั่วซุมื้อเด้อบัดนี้ เมื่อใดก็สิกินแต่ตำซั่ว อันนี้กินไก่กับผักพ่อใหญ่แครอท กับอันสปราว ถามว่าจะเอาไก่อีกบ่ว่าบ่วันหลายแล้วพ่อใหญ่ หลายก็กินแค่นั้น แซ่บนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ผัวกินอยู่พุ่นแม่กินอยู่พี่ ไม่ต้องนั่งใกล้กันมันจะเถียงกัน <laughs> บ่เถียงดอกหว่า ต้นหอมพี่น้อง อยู่สองคนตายายพี่น้องเอ้ย กินหยังก็กินเถอะ <laughs> อย่ากินยาก กินหยังก็กินเถอะ แต่เพิ่นน่ะกินง่ายอยู่แล้วพ่อใหญ่ แต่ข่อยก็กินง่ายคือกันแต่เพียงแต่ก็ว่าอยากกินอาหารไทยเฮา อยากกินแบบของบ้านเฮาอะเนาะ สปราวพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ กินน้ำได้ก็บ่เคยเบื่อดอกขนมจีนนะ พี่น้องได้กินข้าวกับหยังเนาะ มานั่งกินเป็นหมู่กันนะพี่น้องเด้อ ปีกไก่ คือสีกระเดอกระดาเนาะบัดนี้ อึ๊บ พี่น้องก็เฮ็ดหยังผิดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะ บ่สร้างจักอย่างนะข่อย ความจะว่า บ่ได้เป็นคุณหนูนะพี่น้องเพียงแต่ว่า เฮาอันอยู่บ้าน เฮาก็บ่ได้เฮ็ดคือกันเพียงแต่ว่า เฮาเฮ็ดโรงงานทั้งชีวิต ซื้อกินนะพี่น้องซื้อกินเอา เพราะว่า กับข้าวบ้านเฮามันถูกอันนั้นเนาะ สมัยก่อนน่ะ ถุงละ5 บาท10 บาทเสียพี่น้อง ถุงละ5 บาท10 บาท ก็คิดเบิ่งก่อนไปเฮ็ดงานแต่อายุ14 ปีพี่น้อง14 ปี15 ปี นี่แหละ จนฮอดซุมื้อพี่น้องจนฮอดซุมื้อเกิก เฮ็ดแต่สิเฮาเฮ็ดได้กินสิบ่ให้บ่มันบ่คล่องคือจังเขา เฮ็ดพอได้เฮ็ดได้กินนั่นล่ะ เฮ็ดงานจน สารพัดสารเพงาน มาอยู่นี่ก็ยังเฮ็ดงานอยู่คือเก่า ชีวิตกรรมกร <laughs> ได้ยินพ่อใหญ่ว่าเพิ่นนั่น เพิ่นบอกว่าอีก2 ปีเพิ่นก็เกษียณแล้วนะพี่น้อง อีก2 ปีเพิ่นก็เกษียณเขาก็สิ คิดว่าสิเฮ็ดงานดีประมาณสัก2-3 ปี กันแล้วเกษียณก็จะหยุดตัว ถ้าเบิ่งก่อนบ่แน่นอนพี่น้องเนาะ คนเฮาบ่แน่นอน ก็ถูกหวยมาเอิ้นมาฮื้อเนี่ย อาจจะหยุดไปเลยก็ได้ ก็ถือหลายนะ เพื่อไปแบ่งพี่น้องใส่ ว่าไปว่ามาก็มุมเรื่องหวยก่อนก็ได้ ขึ้นหยังบ่ออกกันเมื่อยๆเนี่ยก็โอ้ยคือบ่ถูกหวยแน่นอนจะได้มีกำลัง <laughs> สิมีบุญวาสนาคือเขาบ่น้อพี่น้องเอ้ย เห็นก็ถูกรางวัลที่หนึ่งใหญ่ๆอยู่อังกฤษนะพี่น้อง เขาถูกแจ็คพอตอุ้ยได้หลายร้อยล้านปอนด์นะพี่น้องคิดเบิ่ง ได้120 ปอนด์120 ล้านปอนด์สิพี่น้องคิดเบิ่งเป็นแหล่งเงินไทยได้จักล้าน โอ้ย ซะบ่เป็นนั่นข่อยเด้น้อเนาะ แต่มาบ่เฮ็ดงานสิรวยบ่เฮ็ดอยู่จ้า งานก็เฮ็ดอยู่ โอ้ หลุดปากโอ้ย สมมุติสร้างทุกอย่างมาบัดนี้ข่อย สมมุติคนเมาโลด หรือสิกินผงพิเศษหลายก็บ่จักเบอร์เบอร์บาบาเบิดล่ะ <laughs> เฮ็ดกับข้าวใส่ผงวิเศษหลาย ใส่น้อยอร่อยน้อย ไม่ใส่ไม่อร่อย ผงวิเศษ You want some more chicken?
No, plenty there.
ถามผัวสิเอาไก่บ่หลายแล้ว <laughs> เยอะแล้ว เห็นสาวจุ่มเป็นไปอัน หว่านแหได้ปลาหลายหลาย โอ้ยจะกินอย่างน้ำเด้จุ่มเอ้ย อย่าเอามาย่างกิน กินสองมื้อเลยพี่น้อง กินสองไม้สองมื้อจังสิแซ่บ กินมื้อเดียวบ่แซ่บ <laughs> กินมื้อเดียวก็ยิบหน้ายิบหลัง สองมื้อนี่แหละยิบพร้อมกัน จังสิแซ่บ อยากให้พี่น้องมากินนำกันก็จะมีหมู่ก็ กินไปเว้าโน้หัวม่วนกันไป คนไทยเฮา กินไปก็เว้าโน้หัวม่วนกัน ฝรั่งงง ฝรั่งเขากินแล้วเงียบไปเงียบมันนะพี่น้องเขาบ่เว้ากันนะ เขากินแล้วก็เงียบเขาบ่เว้ากัน แต่ไทยเฮาน่ะกินแล้วเว้าโน้หัวม่วน พ่อใหญ่เคยบอกว่า ที่รัก เวลากินอย่าพูดนะ มันมารยาท <laughs> เมียลืม แต่กันบายอยู่ทางนอกอะโอเคบ่เว้านะกันอยู่ทางนอกอันนี้เฮาอยู่ในเฮือนเฮาพี่น้องเนาะ กันอยู่ทางนอกอะไปกินนำมันหมู่นำพวกนำมัน หมู่เพิ่นสินะ หมู่ฝรั่งสิเฮาก็ต้องรู้จักวัฒนธรรมเพิ่นนะพี่น้อง ฝรั่งเขาสิกินแล้วก็เงียบบ่แม่นว่ากินแล้วก็เว้านะ นั่นคือฝรั่งฝรั่งอังกฤษ ฝรั่งอื่นบ่รู้นี่คือฝรั่งอังกฤษพ่อใหญ่สิบอกไว้เลยว่า เวลากินไม่พูดนะที่รัก เพราะว่า มันดูไม่ดีเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เผ็ดพี่น้องโอ้ยเผ็ด นั่นแหละพี่น้องยังไงก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทาง มื้อนี้มากินข้าว กับไก่กับผักกับขนมจีนกับนี่ผักนี่จะได้กินขนมจีนดูๆนี่จักหน่อยอยู่เพราะอยากกิน เนาะพี่น้อง กินบ่หมดดอก <laughs> โอเคจ้า สวัสดีค่ะ มากินขนมจีนนำกันได้จ้าเด้อ